ใครบ้างล่ะครับที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูก
อืม อืม
ใครบ้างเอ่ย
เสี่ยงไหม พี่กี้เสี่ยงไหม
ไม่มีปากมดลูก <laughs> ก็เลยไม่เสี่ยง
เอ่อ ปัจจัยเสี่ยง อ่ะ อย่างแรก อายุ
ใช่
อายุยิ่งเพิ่มขึ้นก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงของ ของมะเร็งปากมดลูกนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าอายุน้อยๆเป็นไม่ได้นะคะ
ครับ อืม
อืม อายุน้อยๆก็เป็นได้เพียงแต่ว่าเราเจอน้อยมาก
ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญกว่าอายุอีก
อืม
นะครับ แล้วก็มาแรงแซงโค้งก็คือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์
ถูกต้อง
โดยเฉพาะเพศสัมพันธ์กับคนมากหน้าหลายตา
เปลี่ยนแฟนบ่อยเออ
อ่า
หรือว่าอาจจะมี เอ่อ คู่ คู่นอนหลายคน
อ่า
หรือเอาจริงๆตัวคุณผู้หญิงอาจจะไม่ได้แบบเปลี่ยนแฟนบ่อยหรอก
อืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคู่นอนเราเปลี่ยนคู่นอนบ่อย
แต่แฟน เออ เป็นคู่นอนบ่อย หรือว่าอาจจะคนใดคนหนึ่งมีคู่นอนหลายคู่เออ
อ่า
ก็จะเพิ่มปัจจัยเสี่ยง ทำไมอะคะ ทำไมการมีเพศสัมพันธ์
เพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งปากมดลูกคือเชื้อ hpv
เป็น
ไวรัส
ไวรัส
นะครับ เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อเต็มๆมันคือ Human Papilloma Virus นะครับ
Human ถูกต้องค่ะ hpv เป็นเหมือน Family ใหญ่
อืม
Family ใหญ่มาก มันมีหลายชนิดมาก เป็นแบบหลายสิบชนิดเลยอะค่ะ แต่ว่าหลายสิบชนิดเนี้ย เรามาจัดกลุ่มง่ายๆ เป็นแก๊ง แก๊งบอสใหญ่มาเฟียกับลูกกระจอก
อืม ครับ
อ่า
ถ้าทางการแพทย์เราจะเรียกว่าสายพันธุ์
สายพันธุ์
สายพันธุ์
สายพันธุ์รุนแรง
อ่าที่
อ่า กับสายพันธุ์ที่ไม่ ไม่ ไม่ได้
ไม่รุนแรง
ไม่ได้เป็นตัวปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งปากมดลูก
ครับ
ซึ่งสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกมันจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กว่าสายพันธุ์
อืม แต่ที่บ่อยๆที่จำได้คือ
อืม
สิบหก สิบแปดใช่ไหม
สิบหกสิบแปด เป็นตัวเหมือนแบบที่เป็นสาเหตุหลักๆของมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ครับ ส่วนสายพันธุ์อื่นถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก แต่ก็จะทำให้เกิดปัญหาโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่เรียกว่า
เช่น
หูดหงอนไก่
ใช่ มันเป็นญาติกัน
อืม
มันเป็นพี่น้องกันนะคะ ซึ่งมันติดต่อทางส่วนใหญ่แล้วติดต่อทางเพศสัมพันธ์อืม
เพศสัมพันธ์ครับ
ดังนั้นคนที่มีเพศสัมพันธ์หรือว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อย
ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อ
ใช่
hpv แล้วก็สะสมหลายๆสายพันธุ์เข้าไว้นะครับ
อืม
โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกครับ
ใช่ ค่ะ ก็เลยทำให้การมีเพศสัมพันธ์เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปากมดลูกนะคะ
อืม จริงๆของผู้ชายก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น แต่ก็จะเสี่ยงน้อยกว่าของผู้หญิง
อืม เสี่ยงอะไรเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูก
ใกล้เคียง <laughs> เทียบเคียงนะครับ ของผู้ชายก็จะเทียบเคียงกับพวกมะเร็งองคชาตแล้วก็มะเร็งทวารหนัก
เออ ใช่ คือเพราะว่าตัว
อืม
hpv ไม่ได้ทำให้เกิดแค่มะเร็งปากมดลูกเท่านั้น
ครับ
ยังทำให้เกิดอย่างที่พี่กี้บอก มีมะเร็งองคชาต
ครับ
มะเร็งทวารหนัก จริงๆแล้วปัจจุบันเขาเจอว่าสัมพันธ์กับมะเร็งในลำคออะ nasopharynx
ไปได้ยังไงอ่ะ
ช่องปากและลำคอ อ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องเปิดเลคเชอร์เรื่อง sexology ก็คือเขาบอกว่าสัมพันธ์ได้อืม
อืม
แล้วทำไมยิ่งแก่ยิ่งเสี่ยง <laughs> ฟังดูแล้วแก่ไม่มีอะไรดีเลย ทำไมถึงอายุเยอะขึ้นถึงเสี่ยงมะเร็งปากมดลูกอะคะพี่กี้
คือจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลทางอ้อมด้วยนะครับ เพราะว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะได้รับเชื้อ เอช พี วี สายพันธุ์ต่างๆ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้น
มะเร็ง อืม
ระยะเวลาที่ได้รับเชื้อเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับโอกาสเกิดมะเร็ง
อืม
เนื่องจากไอตัวมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่
ใช้ระยะเวลา
เจริญเติบโตเฉพาะที่และใช้ระยะเวลาจากระยะก่อนมะเร็งไปเป็นมะเร็งมะเร็งระยะที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอายุมากโอกาสที่จะตรวจพบหรือว่าความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกก็สูงขึ้นฮะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เอ่อ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ
ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆนอกจากเรื่องเพศสัมพันธ์
บุหรี่ เกี่ยวไหม
บุหรี่ก็เพิ่มความเสี่ยงได้บ้าง
เรื่องบุหรี่นี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ strong แบบชัดเจนมาก นอกจากนี้ เอ่อ มีคนเคยถามว่าถ้ามีลูกเยอะๆ เสี่ยงไหม จริงๆ การมีลูก การมีบุตร การตั้งครรภ์ หรือการคลอดลูกเนี่ย ไม่ได้เป็นปัจจัยเสี่ยง
อืม
แต่คล้ายๆกับอายุอะค่ะ ที่เขาบอกว่าพออายุเพิ่มขึ้นมีโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์มากขึ้น มีโอกาสรับเชื้อหรือว่ารับเชื้อมา เชื้อมันจะพัฒนาได้มากขึ้น คนที่มีบุตรมากแน่นอน
ก็อายุมาก
อายุมากขึ้นไม่พอ
อืม
อ่ะ อย่างน้อยก็ต้องมีเพศสัมพันธ์บ่อยอะ เนอะ ดังนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์บ่อยขึ้น หรือระยะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์นานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นหนึ่งในเหมือนทางอ้อม
อ่าปัจจัยเสี่ยงทางอ้อมนะครับ
อืม ดังนั้น แม่ๆที่ที่มีลูกหลายคนอย่างสมัยก่อนเนี้ย หกเจ็ดคน เจ็ดแปดคนเนี่ย การที่มีลูกหกเจ็ดคน เจ็ดแปดคน ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัจจัยเสี่ยง
อืม
อืม แต่ว่าเป็นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มากกว่า
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงในปัจจุบันปัจจัยเสี่ยงจริงๆคืออะไรคือการที่คุณไม่เคยได้รับการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกและก็การที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกัน
ใช่อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงมากๆเลย
อืม
แล้วซึ่งจริงๆสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดคนที่ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสม่ำเสมอ แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเป็นตัวที่ช่วยมากๆ
อืม
เป็นสาเหตุที่ทำให้ปัจจุบันแพทย์ประจำบ้านไม่ค่อยมีเคสเรียนมากขึ้น
ทีนี้เนี่ยพูดถึงการติดต่อ
อืม
ของเชื้อ เอช พี วี ตะกี้เราบอกแล้วว่า
เป็น
ส่วนใหญ่จะเป็นจากเพศสัมพันธ์นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าบางครั้งการสัมผัสแบบใกล้ชิดหรือว่าการใช้ของบางอย่างที่ไม่ควรจะใช้ร่วมกันแต่ก็มาใช้ร่วมกันอย่างเช่น
ใช่ อืม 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 เซ็กซ์ทอย
อะไรอย่างนี้ฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงฮะเพราะว่าในสารคัดหลั่งต่างๆมันก็จะมีตัว
เออ ใช่ ก็มีโอกาส ใช่ค่ะ
ตัวเอ่อ เอช พีวีครับ
เชื้อไวรัสเอชพี วี นี้อยู่นะคะ
อืม
หลักการการติดเชื้อของมันก็คือ เอ่อ เซลล์เยื่อบุหรือผนังเยื่อบุเนี่ยเกิดบาดแผลพอเกิดบาดแผลเวลามีเพศสัมพันธ์หรือรับเชื้อเข้าไปเนี่ย
อืม
เชื้อมันก็จะเข้าไปทางบาดแผล แล้วก็ทำให้เกิดร่างกายติดเชื้อบริเวณนั้น ถ้าร่างกายไม่สามารถกำจัดเชื้อเหล่านั้นทิ้งได้ ก็จะสามารถทำให้มีการพัฒนา เอ่อ เป็นมะเร็ง
อืม
ได้ ดังนั้นก็เลยกลับมาว่าคนไข้ที่เคยที่มีภาวะเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่อง อาจ
อันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยง
ใช่ คำว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องบางคนจะต้องเข้าใจว่าต้องเป็นโรค เอช ไอ วี เท่านั้น จริงๆแล้วไม่ใช่แค่จำกัดเฉพาะ เอช ไอ วี นะคะ คนไข้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่น
ชนิดอื่น
ทานยากดภูมิอ่า
อ่า
อย่างบางคนเป็นโรคประจำตัวภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองจะต้องกินยากดภูมิ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนไข้ที่ เอ่อ อยู่ในกลุ่มภูมิคุ้มกันบกพร่องอาจ
อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงของเรื่องมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ดังนั้นก็ถ้าใครท่านใดที่ฟังอยู่แล้วคิดว่าตัวเองจัดอยู่ในหมวดหมู่พวกนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเช็ค
ตรวจเช็ค
มะเร็งปากมดลูกสม่ำเสมอด้วย
ครับ
นะคะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน